สอนทำกบตีนเตะจากของใช้ให้ดูหน่อยครับ จัดให้ครับผม จริงๆช็อตบริเวณนี้มันมีปลากัดนะครับ มันมีอยู่ช็อตหนึ่งแต่กัดแล้ววัดไม่ติดนะครับ ไม่ไม่ทราบว่ามันหายไปไหนนะครับ ก็มีคนขอมานะครับ สอนทำตีนเตะจากของใช้ให้ดูหน่อยนะครับ ได้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นเหยื่อปลายางที่ไม่ได้ใช้นะครับ ซื้อมาหลายเดือนมาก อย่างแรกนะครับ เราก็จะทำการตัดหางปลายางก่อนนะครับ ตัดหางปลายางที่ต้องใช้ทั้งหมดจะมีสองตัวนะครับ วัดแล้วก็ตัดให้เท่ากันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนำตัวปลายางนะครับ มาตัดให้เป็นทรง วี นะครับผม ตัวนี้เราจะตัดฝั่งขานะครับทำขาตัดให้เป็นเฉียงเฉียงนะครับ ทั้งสองด้านนะครับผม ตัดให้มันเฉียงเข้าไปด้านในนะครับ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วเราจะเอามาวัดกับตัวปลายางนะครับ ตัวปลายางเนี่ยเราจะตัดให้เป็นตัว วี นะครับ ตัดท้ายให้เป็นตัว วี เพื่อที่เราจะเอาหางปลายางนะครับ มาทำมาเชื่อมต่อกันให้เป็นขานะครับ หลังจากเราตัดแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม จากนั้นเราจะเอาไฟนะครับ ไฟแช็กมาทำการลน ก็หาวิธีที่จะจับเหยื่อให้มันอยู่ใกล้กันมากที่สุด หรือให้ถ้ามีเพื่อนก็ให้เพื่อนช่วยจับให้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้ทำการลนให้มันร้อน จากนั้นเราก็เป่าให้มันดับ แล้วก็เอามาเชื่อมกันเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อกันเสร็จแล้วเราก็จะทำการเชื่อมแบบนี้อีกหนึ่งข้างนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับผม อย่าปล่อยให้มันร้อนมากนะครับ มันจะละลาย จากนั้นเราก็นำมาเชื่อมติดกันนะครับ ให้เป็นลักษณะเหมือนกบตีนเตะทั่วไปนะครับผม นี่ หลังจากเชื่อมเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ไฟลนเก็บให้รอบเลยนะครับ ลนเก็บให้เรียบร้อยตามที่เราต้องการนะครับผม หลังจากที่ลนเก็บเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆกบตีนเตะนะครับ แต่มันจะนิ่มกว่า ทีนี้เราจะเอาตัวนี้จะเป็นลวดนะครับ เพราะว่าเข็มกัดมันยาวไม่พอ เราจะใช้ลวดสแตนเลสพันตรงหัวของตาเบ็ดนะครับหลังจากที่เราพันหัวของตาเบ็ดเสร็จแล้ว เราก็ขันให้แน่นนะครับ มัดให้แข็งเลย มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้ว เราก็ลองโยกดูว่าแน่นไหมนะครับ จากนั้นผมจะใช้ท่อหดนะครับ มาใส่ แล้วก็ทำการใช้ไฟลนเก็บให้เรียบร้อยตามที่เราต้องการนะครับ หลังจากที่เราลนเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นให้เรานำตัวเหยื่อนะครับ ตีนเตะที่เราจะใช้นะครับ มาวัดให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการว่ามันจะยาวประมาณไหนนะครับ ผมก็จะให้เบ็ดมันอยู่เป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นจับไปตรงที่ปลายนะครับ ปลายของหัวเหยื่อนะครับ จากนั้นทำการบิด บิดให้มัน เป็นวงกลมนะครับ คล้ายๆเป็นแนวสปริงนะครับผม หลังจากที่เราบิดเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คล้ายๆหัวเข็มกัดก็ได้ครับ เนี่ยลองนึกดูนะครับ จากนั้นเราก็เอามาวัดดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันได้ขนาดตามที่เราต้องการหรือเปล่า นะครับ หลังจากที่ได้ตามต้องการแล้วเราบีบด้านบนนะครับ พับลงมา แล้วก็วัดไปครึ่งตัวนะครับ จากนั้นพับลงด้านล่างนะครับ ให้เป็นลักษณะเหมือนตัว แอล นะครับ แบบนี้ หลังจากที่มันเป็นแบบนี้แล้วนี่นะครับ ตรงจุดนี้เราจะ ตัดและทำเป็นตะขอนะครับ แต่ก่อนอื่นเราเอาท่อกาดกันสวะมาใส่ก่อนนะครับ เราก็จะใช้ท่อกาดเสียบเข้าไปเป็นแบบนี้ นะครับ หลังจากได้แบบนี้เราก็ตัดด้านล่างออกนะครับ ตัดด้านล่างและพับให้เป็นตะขอนะครับ นี่นะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็ลอง ใส่ตะขอดูว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ <coughs> หลังจากใส่เสร็จแล้วเราก็ วัดท่อกาดกันสวะให้ได้ตามที่เราต้องการ และตัดแล้วก็บากให้เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เพื่อเพิ่มน้ำหนักเราจะใช้ ตะกั่วนะครับ เอามาพัน ก็จะพันรอบเดียวหรือพันทับสองรอบก็แล้วแต่เรานะครับ ผมก็จะพันหนึ่งรอบนะครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากพับเก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอา ท่อหดนะครับ มาใส่อีกหนึ่งครั้งและลนไฟเก็บให้มันเรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่เราลนเก็บเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จากนั้นหลังจากเราลนเก็บเสร็จแล้วเราจะเอาเหยื่อนะครับ มาวัดใส่ก็คือแกะตัวสปริงออกนะครับ จากนั้นกดเข้าไปในตัวเหยื่อ แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ใครมีปลายางที่ไม่ได้ใช้ก็ลองเอามาทำดูกันได้นะครับ เพราะว่าผมซื้อมาหลายเดือนมากแต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้ นี่เราก็จะมา test action ตัวนี้นะ จริงๆผมก็จะว่าจะ test หนอนยางด้วยนะครับ นี่ สภาพไม้นะ แต่ผมลืมเอาโทรศัพท์มานะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาโทรศัพท์แฟนใช้นะครับ จะถอดเคสออกก่อนเพื่อใส่กล้องติดอกนะครับ ก็จะ เอาแค่ test action นะครับผม หมายก็จะเป็น ประตูระบายน้ำนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า action เป็นยังไงนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองกันมันก็จะเป็นทาง slope ลงนะครับ แต่ว่าพื้นที่มันไม่บดบังสายตานะครับ มันค่อนข้างกว้างนะครับผม อันนี้ก็ยืมโทรศัพท์แฟนมานะฮะผมลืมเอาโทรศัพท์ตัวเองมานะครับ ก็เลยเอาเดี๋ยว มา test action กันแล้วกันนะครับ Action นี่ เหมือนกับกบตีนเตะนะครับ แต่ว่ามันจะตีน้ำเบากว่านะครับผม ตัวนี้นะ มันจะตีน้ำได้เบากว่า ผมก็เดินลำบากนะครับ มันชัน นี่นะ มันก็จะตบน้ำได้เบากว่านะครับ ตัวนี้ หลอกพันอีก นี่นะครับ มันก็ตบน้ำมาปกตินะครับ แต่ action จะเบากว่ากบตีนเตะทั่วไปนะครับ นี่นะครับ โอเคนะฮะ ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้นะครับ สำหรับ ใครที่มีเหยื่อ ปลายางนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ก็ลองเอามาทำเก็บไว้ใช้เป็นกบตีนเตะได้นะครับ แต่ เนื่องจากว่าเหยื่อมันนิ่มนะครับ action มันก็จะไม่หนักเท่ากับกบตีนเตะทั่วไปนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำอะไรให้ดูอีกก็ กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ